อืม
กราบนมัสการจ้า
กราบนมัสการครับปู่ครับ
อ่าเจริญพร
ครับวันนี้
ญาติโยมทุกช่องทุกช่องเด้อ
ครับผม
อ่าที่ได้มาถ่ายทำที่ได้มาทำบุญวัดสว่างธรรมบันดาลในวันนี้เดี๋ยวอาตมาขอพูดหน่อยหนึ่งก่อนเด้อ
ครับ
ขอเกริ่นๆเพื่อทำความเข้าใจอาตมาอนุญาตให้ช่อง YouTube ต่างๆที่ได้มีโอกาสมาถ่ายทำนี่ถ่ายหน้าตาได้เด้อเพราะว่าปู่เราบอกว่าให้เพิ่นถ่ายหน้าตาโลดลูกเอ้ยว่าซั่นเขาเจ้าสิได้เห็นหน้าเฮาว่าซั่นเห็นหน้าพระหน้าเจ้าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีว่าซั่นให้เข้าใจบ้างซั่นเด้อ
ครับผม
จ้า
อาตมาอนุญาตแล้วเด้อ
ครับ
เจ้าค่ะ
อืมญาติโยมก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์เอาทำไมถ่ายหน้าท่านไม่ถ่ายหน้ากูจะไปถ่ายหน้ากูเลยแม่นบ่ล่ะอืมแม่นบ่ล่ะนั่นเสียง
<laughs> ครับผม
ปูเราสิออกมาเลยเด้อนะ
เจ้าค่ะ
ครับ
เข้าใจบ่
เข้าใจครับปู่
อืมเพิ่นว่าคันบ่ถ่ายหน้าสิให้ถ่ายดากบ่ว่าซั่น <laughs> ก็เลยว่าให้ถ่ายหน้าสิได้ฮู้จักอ่าปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลอ่าชื่อใหม่นะชื่อเก่าสำนักสงฆ์อำไพวันบ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเพิ่นอนุญาตเด้อให้ถ่ายหน้าแต่ใดเด้อผู้ชมผู้ฟังผู้ใดยินได้ฟังก็บ่ต้องสงสัยดอกแล้วอาตมาก็งดรับแขกด้วยช่วงนี้ขอฝากหน่อยเด้อ
ครับ
ขอฝากด้วยงดรับแขกตั้งแต่วันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงปัจจุบันนี้แหละยังไม่ได้รับแขกยังไม่ได้ทำพิธีอะไรถ้าวันไหนอาตมารับแขกวันไหนอาตมาทำพิธีก็จะขออนุญาตบอกลงทางสื่อกลางสะพานบุญที่มาถ่ายทำให้ได้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกันสงสัยที่ออกพรรษาพุ่นล่ะจังสิได้ถ่ายได้เฮ็ดได้ทำอืมโอปอพารวยก็มาเรื่อยอยู่ดอกอืม
ครับ
อ่าช่องโอปอพารวยก็เบิกทรัพย์หน้าขี้เพิ่นก็มาเรื่อยอยู่อืมก็พาช่องเจตูพารวยมานำมื้อนี้อืมแล้วก็มาพ้อกันกับช่องมะลิ
จ้า
Channel ก็ถือว่าเป็นสายธรรมสะพานบุญนำกันเนาะ
ครับ
จ้า
อืมปุ่นบ้านพี่นี่บ้านน้องปองดองฮักแก่นถึงยามทุกข์ยากแค้นเพียรส่วนซอยกันบัวอาศัยเพิงน้ำปลากับเพิงว่างน้องไผ่กับนายอาศัยกันโดยดามเสือสางสร้างกวางฟ้านอาศัยปลาป่าอาศัยเครือเกี่ยวหมื่นมุ่งเฮาอาศัยปวกป่องน้องนุงสหายเก๋อเขาก็อาศัยเฮาจึงได้เป็นเมืองบ้านคนเฮาอาศัยด้วยดอมกันเป็นหมู่บ่มีไผอยู่อย่างท่อนถอผู้เดียวเด้ต้องอาศัยต่อซึ่งกันและกันวัดอาศัยบ้านบ้านอาศัยวัดมีบ้านไม่มีวัดดัดนิสัยทางวินัยก็เสื่อมนับมือแข็งกระด้างบ่เคยหูหอมทำหมอลำกะลองเออมีบ้านไม่มีวัดดัดนิสัยทางวินัยก็เสื่อมนับมือแข็งกระด้างบ่เคยหูหอมทำมีแต่ลำบ่มีฟ้อนสิลำดีก็บ่ม่วนมีแต่ฟ้อนแอวบ่แอะแอนให้แม่นสิฟ้อนก็บ่งามเด้นี่ล่ะเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นถือว่าโอ้ยเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีเป็นสิริเป็นมงคลจังใดก็ขอให้ญาติโยมแต่ละช่องแต่ละช่องที่ได้มาถ่ายทำในมื้อนี้วันนี้ให้มีโชคมีชัยเด้อได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องได้เงินได้คำได้สร้างบุญสร้างวาสนาสร้างบารมีเออถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล เจตู่พารวย
สาธุค่ะ
เบิกทรัพย์นาคีแล้วก็
ผมตกใจครับปู่
สาธุสาธุ
แล้วก็ เออกันเล่าอยู่บอกแล้วบอกโปกๆไปเลยได้ป่ะ
ครับ
แล้วก็
โอปอครับ
โอปอพารวยพากันเจ้ารวยเด้อ
สาธุครับ
สาธุค่ะ สาธุ
เอามีหยังจะถามก็ถามประเทศนี้
งวดนี้แหละครับปู่
อืม
เอ่อ เมื่อกี้ได้มีโอกาสนะครับ
อืม
ได้ไป อ่า ขออนุญาตปู่เข้าไปที่ห้องธรรมปู่นะครับ
เออ
ได้เห็นกุมารครับ สะดุดตาครับปู่ ก็เลยอยากจะสอบถามเกี่ยวกับกุมารทองครับ
กุมารทอง
กุมารทองครับปู่
อืมสกตะเทวนังอังกังสัมมนังโสโกเจกริยันตินะอแอโมอแอ เหมือนนะอแอโมงอเงี้ย
งอแง
อืม ชาวสาเรียกกุมารทองบ่ กุมารทองที่อยู่ในศาลารับแขกก็ได้มานานแล้วล่ะญาติโยมเขาถวายมา อืมญาติโยมถวายมาก็เกี่ยวกับโชคกับลาภมันน่ะ เกี่ยวกับให้โชคให้ลาภนะแต่ว่าอาตมาก็ไม่เคยขอท่านดอก เดี๋ยวถ้าเราจะขอเราจะอะไรก็ไม่ว่ากันแล้วแต่จะขอพรท่านเด้อ
ครับ
อืมเพราะว่ากุมารทอง อะไรนะเขาเรียกจำชื่อไม่ได้ดอกแต่ว่าอาตมาจะเมตตา เขียนอักขระยันต์โชคลาภลงใต้ฐานกุมารทององค์เล็กๆให้เด้อ
ครับ
ค่อยให้ถ่ายเอาเด้อ
สาธุครับปู่
อืมแล้วก็จะ อ่าเขียนอักขระยันต์โชคลาภ เด้อ
ครับ
จ้าสาธุค่ะ
อ่าลง เออลงใส่ เขียนอักขระยันต์โชคลาภใส่อันนี้นะ อ่าผ้ายันต์แม่นางกวักให้เด้อ
ครับ
จ้า
ไว้เป็นสิริเป็นมงคลเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีหาเทียตาดีมีโชค ตาบ่ดีก็มีโชคคือเก่าได้มาเฮ็ดมาทำมาทายแล้วมื้อนี้วันนี้ เออให้เป็นบุญเป็นกุศลกับญาติกับโยม เออนั่นแหละโอปอพารวยก็บ่มีหยังถามมาแต่กุมารทองเด้อเดี๋ยวนี้
<laughs> สะดุดตาครับปู่
ปานบ่เคย เหรอ
<laughs> ครับผม
แสดงว่ามีความรู้สึกว่าที่นี่มีใช่ไหม
ครับ
โอ้
ก็เลยขออนุญาตปู่เข้าไปขอชมบารมีอะครับปู่
โอ้ดีดีดี
ครับ
อนุโมทนาบุญด้วยก็มีอยู่ดอก
ครับ เห็นเต็ม
ถ้าบ่มีบุญบ่ได้เข้าไปได้ทางในน่ะ
ๆเลยครับ ครับ ครับ
มีมีครบทุกอย่างเลยใช่ไหม
ครับผมปู่ได้เมตตาครับผม
นั่นแหละ อืมมีครบทุกอย่างเลย แล้วก็ เดี๋ยวจะเมตตาเกี่ยวกับอันนี้ใส่ให้ดอกจะไม่พูดมากดอกอันนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวจะเขียนใส่กุมารทองให้เด้อเอาองค์น้อยๆเด้อ
ครับ
เขียนใส่ใต้ฐานเพิ่นให้ เด้อ
ครับ
เขียนอักขระยันต์โชคลาภแล้วก็เขียนใส่ผ้ายันให้ผ้ายันนี่จะแจกเด้อ
จ้า
ครับ
เข้าใจไหม
สาธุค่ะ
ครับสาธุครับปู่
เออเอาไปค้าไปขายไปมั่งไปมีไปดีไปได้ไปสมความปรารถนาดีดีตัว เออได้ไปแล้วแต่ว่ากุมารทองนี่บ่ทันได้ให้เด้อองค์น้อยๆเด้อ
ครับ
มีองค์เดียวหาที่เฮาเอาไว้เฮ็ดพิมพ์นะ
ครับ
สิให้ทายใต้ฐานเพิ่นซื่อๆเด้อ
ครับ
จ้าสาธุ
เป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมี เอ่อมีหยังอีกบ่เจตูพารวย
มีบ่
อืม
ก็บ่มีล่ะจ้าเพราะว่า
เออ ดีแล้วดีแล้วเอาอาตมาสิให้พรเด้อบัดนี้เด้อ
จ้า จ้า
เฮาจังไปถ่ายเอาจังไปเว้าเอาเด้อ
ครับ
จ้า
อืมอนุญาตให้ถ่ายหน้าตาได้อืมบันทึกเสียงได้บ่ต้องสงสัย เอารับพรรับพรวันนี้ก็ได้มาถวายอืม ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกปิวัฒนาสีริสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธ
สา ธุ
ุ
อ่ะ หยุดไป